สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่ภาพมันยังติดตาผมอยู่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เหนื่อยล้าจนสามารถหลับได้ทั้งๆที่กำลังเดินอยู่
ค่ะ
แล้วก็ชายหนุ่มที่แค่สัมผัสแก้วก็เปลี่ยนสีได้ และที่สำคัญที่สุดเลย คุณย่าร่างยักษ์ที่มีเลือดเป็นสีเขียวเหมือนน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
เรื่องนี้ภาพจำแรงมากจริง ๆ
ใช่ค่ะ ภาพแปลก ๆ พวกนี้มาจากเรื่องสั้นที่ทั้งงดงาม แล้วก็โหดร้ายของนักเขียนรางวัลโนเบลกาเบรียลการ์เซียมาร์เกซ เรื่องเหลือเชื่อและน่าเศร้าของเอเรนดิราผู้ซื่อสัตย์กับคุณย่าผู้ไร้หัวใจค่ะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลเป็นบทความวิเคราะห์เจาะลึกหลายชิ้นเลย ที่มองเรื่องนี้จากมุมที่ต่างกันมาก
ต่างกันสุดๆเลยค่ะ มุมหนึ่งมองว่านี่คือคำอุปมาเรื่องสิ่งแวดล้อม อีกมุมมองว่ามันคืองานทดลองเกี่ยวกับความจริงและความมหัศจรรย์ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการพยายามหาคำตอบว่า เรื่องราวสะเทือนใจเรื่องนี้ซ่อนความหมายอะไรไว้บ้างกันแน่ทำไม Marquez ต้องเล่าเรื่องการขูดรีดที่มันสมจริงขนาดนี้ ด้วยวิธีที่มหัศจรรย์ขนาดนี้
ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงเลือดสีเขียวหรือว่าส้มที่มีเพชรข้างใน เราอาจจะต้องเริ่มจากจุดที่มันสมจริงที่สุดก่อน นั่นก็คือความโหดร้ายของเรื่องค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องมันเริ่มง่ายๆ แต่ว่าพังพินาศมาก คือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 14 ชื่อเอเรนดิรา เธอดูแลคุณย่าร่างยักษ์ของเธอในคฤหาสน์กลางทะเลทราย แล้วคืนหนึ่งด้วยความเหนื่อย เผลอทำเทียนล้มตอนหลับ
อืม
ไฟไหม้คฤหาสน์วอดไปทั้งหลังเลยครับ คุณย่าไม่เพียงแต่ไม่ตายนะ แต่ยังคำนวณหนี้สินทั้งหมด แล้วก็บังคับให้เอเรนดิราต้องค้าประเวณีเพื่อชดใช้หนี้ก้อนนั้นไปตลอดชีวิต
ค่ะ ฟังดูก็คือโหดร้ายมากแล้ว
ว่าแม้แต่แพะก็ยังฆ่าตัวตายจากความอ้างว้าง มันเป็นบรรยากาศที่สิ้นหวังมาก
และความสิ้นหวังกับความแห้งแล้งของฉากเนี่ยแหละค่ะ คือประตูบานแรกที่บทความเชิงวิเคราะห์ของจัสตินเจโทมัสเขาเปิดเข้าไปสู่การตีความที่เรียกว่านิเวศวิพากษ์หรือ eco criticism คือแนวคิดหลักของบทความนี้เสนอไว้อย่างท้าทายเลยว่าเอเรนดิราไม่ใช่แค่เด็กสาว แต่เธอคือร่างทรงของพลังแห่งธรรมชาติ หรือแม่พระธรณี
อ๋อ ส่วนคุณย่าและลูกค้าผู้ชายทุกคนที่ต่อคิวกันยาวเหยียด คือตัวแทนของมวลมนุษยชาติที่เข้ามารุมถึงขูดรีดแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์จากธรรมชาติอย่างไม่สิ้นสุด
โห นั่นเป็นการตีความที่แรงมากเลยนะครับ ตอนแรกที่ผมอ่านก็รู้สึกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบที่อาจจะดูไกลตัวไปหน่อย ในตัวบทมันมีอะไรที่สนับสนุนแนวคิดนี้อย่างชัดเจนบ้างครับ หรือว่าเป็นแค่การที่เราเอาแว่นตายุคใหม่ไปสวมให้เรื่องเล่าเก่าๆ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ซึ่งบทความของโทมัสก็พยายามชี้ให้เห็นหลักฐานในตัวบทหลายจุดเลยนะ จุดแรกที่ชัดเจนคือตัวการของเรื่องทั้งหมด ลมแห่งหายนะที่พัดเข้ามาในคืนนั้น คือ Marquez ไม่ได้เขียนว่ามันเป็นแค่ลมพายุธรรมดา แต่บรรยายมันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นพลังที่มองไม่เห็นซึ่งเข้ามามีบทบาทโดยตรงกับเรื่องราว เหมือนธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณเตือนบางอย่าง
อ๋อ เข้าใจละ คือมันไม่ใช่แค่ฉากหลัง แต่เป็นตัวละครตัวหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องการขูดรีดล่ะครับ
อันนี้ชัดเจนมากค่ะ มีคำพูดหนึ่งของคุณย่าที่น่าขนลุกมาก เธอพูดว่าความรักก็สำคัญพอๆกับการกิน
อือหือ
บทความตีความว่านี่คือการลดทอนความสัมพันธ์อันซับซ้อนให้เหลือแค่การบริโภคขั้นพื้นฐาน และเมื่อคุณย่าขายความรักของเอเรนดิรา มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่มนุษย์เอาทรัพยากรธรรมชาติมาตั้งราคาประมูลเพื่อทำกำไร ที่หนักกว่านั้นอีกนะคะ คือ มีฉากที่ตัวละครอื่นเรียกเอเรนดิราว่ามัน หรือ it ไม่ใช่เธอ
อ๋อครับ
เป็นการปฏิเสธสถานะความเป็นมนุษย์ของเธอโดยสิ้นเชิง ซึ่งมันสะท้อนการมองธรรมชาติเป็นเพียงวัตถุ เป็นสิ่งของที่เราจะทำอะไรกับมันก็ได้
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย การมองธรรมชาติเป็นแค่วัตถุ มันคือต้นตอของปัญหาทุกอย่างจริง
ใช่ค่ะ แล้วการเปรียบเทียบมันลึกลงไปอีก ในบทความวิเคราะห์ว่า การมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกของเธอที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ถูกบรรยายว่าเป็นการทำลายล้าง หรือ mutilation ซึ่งเทียบเคียงได้กับการที่อุตสาหกรรม หรือการขยายเมือง เข้าไปทำลายพื้นที่ธรรมชาติบริสุทธิ์เป็นครั้งแรก
ๆ ครับ
แต่ในทางตรงกันข้าม มีคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งที่ปฏิบัติต่อเธออย่างอ่อนโยนและไม่คิดเงิน ซึ่งบทความมองว่านี่คือภาพแทนของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกว่ากับธรรมชาติ อาจจะเหมือนวิธีของชนพื้นเมืองที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติ ไม่ใช่การครอบครองทำลาย โทมัสใช้คำที่แรงมากจนน่าตกใจเลย เขาบอกว่าเรื่องนี้กำลังแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินมารดา หรือ matriphagous creatures
โห คำว่าสิ่งมีชีวิตที่กินมารดานี่มันกระแทกใจมากเลยนะครับ มันทำให้เราต้องย้อนกลับมามองตัวเองเลยว่า ทุกวันนี้เรากำลังทำแบบนั้นอยู่หรือเปล่า แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นในบทความคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่ยังลากไปเชื่อมกับการท่องเที่ยวสมัยใหม่ด้วยใช่ไหมครับ ที่เราเปลี่ยนธรรมชาติสวยๆให้กลายเป็นแค่ฉากถ่ายรูป
ถูกต้องเลยค่ะ พอเอเลนดิราเริ่มมีชื่อเสียง คุณย่าก็ตั้งเต็นท์ขนาดใหญ่ มีนักดนตรี มีช่างภาพ มีการติดป้ายประกาศใหญ่โตว่าเอเลนดิราดีที่สุด แล้วก็ไม่มีชีวิตหากปราศจากเอเลนดิรา
โอ้โห
มันกลายสภาพเป็นแหล่งท่องเที่ยวเคลื่อนที่ ที่ผู้คนเดินทางมาเพื่อบริโภคเธอ บทความชี้ว่านี่คือภาพสะท้อนของการท่องเที่ยวที่ไร้ความรับผิดชอบ ที่เปลี่ยนพื้นที่ทางธรรมชาติให้กลายเป็นสินค้า แล้วภาพที่ Marquez บรรยายว่าเอเลนดิราเนื้อตัวสกปรกเปรอะเปื้อนด้วยเหงื่อของทหาร มันคือภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากถึงมลพิษและของเสียที่อุตสาหกรรมทิ้งไว้บนร่างกายของธรรมชาติ
ซึ่งภาพสะท้อนพวกนี้มันทรงพลังขึ้นไปอีก เพราะ Marquez ไม่ได้เล่าแบบตรงไปตรงมา แต่เขาใส่ความมหัศจรรย์เข้าไปปนกับความจริงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
อย่างเลือดสีเขียวของคุณย่าก็เป็นตัวอย่างที่ชัดสุดๆแล้ว มันนำเราไปสู่มุมมองการวิเคราะห์ที่ 2
ใช่ค่ะ เราจะเข้าใจเรื่องนี้แค่ในมิติของความสมจริงอย่างเดียวไม่ได้เลย เพราะหัวใจของงานเขียน Marquez จำนวนมากก็คือสิ่งที่เรียกว่าสัจนิยมมหัศจรรย์หรือ magical realism ซึ่งบทความอีกชิ้นที่เราใช้เป็นแหล่งข้อมูลของเออร์แคนโครวา ได้วิเคราะห์องค์ประกอบเหล่านี้ไว้อย่างละเอียด แนวคิดหลักของมันก็คือการผสมผสานองค์ประกอบที่เหนือจริงแฟนตาซี เข้ากับฉากและบรรยากาศที่สมจริงมากๆ จนผู้อ่านรู้สึกว่าเรื่องมหัศจรรย์เหล่านั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ในโลกของเรื่องเล่า
เหมือนกับว่าตัวละครในเรื่องไม่มีใครเอะใจเลยว่าทำไมเลือดของคุณย่าเป็นสีเขียว
นั่นแหละค่ะ
พวกเขายอมรับมันเป็นเรื่องธรรมดา
ถูกต้องค่ะ กุรวาอ้างถึงแนวคิด Le Fantastique หรือ The Fantastic ของนักทฤษฎีวรรณกรรมอย่างโทโดรอฟ ที่อธิบายสภาวะที่ผู้อ่านเกิดความลังเลใจ ไม่แน่ใจว่าจะหาคำอธิบายตามหลักเหตุผลแบบวิทยาศาสตร์ หรือจะยอมรับคำอธิบายที่เหนือธรรมชาติ ให้กับเหตุการณ์ในเรื่องดี ความลังเลสงสัยของผู้อ่านนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของเทคนิคนี้
ตอนแรกที่ผมอ่านเจอฉากเลือดสีเขียวนี้ผมนึกว่าเป็นแค่ภาพเหนือจริงแปลกๆ ให้คนอ่านทึ่งเฉยๆเลยนะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะเอามาเชื่อมกับการสูบเอาสีเขียวของธรรมชาติไปได้แบบนี้ บทความเขาอธิบายจุดเชื่อมนี้ยังไงให้มันน่าเชื่อถือครับ
มันเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญที่สุดระหว่างสองมุมมองการวิเคราะห์นี้เลยค่ะ เลือดสีเขียวของคุณย่าไม่ได้มีไว้แค่สร้างความประหลาดใจ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมที่สุดของการตีความเชิงนิเวศวิพากษ์
ครับ
ตอนที่อูลิเซสชายหนุ่มที่หลงรักเอเรนดิราพยายามจะฆ่าย่าด้วยยาพิษ มันไม่ได้ผล แต่พอเขาใช้มีดแทงเธอเลือดสีเขียวเหมือนน้ำมันที่ข้นคลั่งก็ทะลักออกมา บทความของโทมัสเขียนไว้ชัดเจนและทรงพลังมากว่า คุณย่าหรือก็คือมวลมนุษยชาติ ได้บริโภคสีเขียวทั้งหมดของโลกธรรมชาติ ขณะที่เธอขูดรีดเอเรนดิราหรือแม่พระธรณีอย่างไม่ลดละ
โอ้โห
เลือดสีเขียวก็คือชีวิต คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ถูกสูบเข้าไปเก็บไว้ในร่างของมนุษย์ผู้ขูดรีด การตายของเธอจึงเป็นการปลดปล่อยสีเขียวนั้นกลับคืนมา
พอฟังแบบนี้แล้วขนลุกเลย มันเปลี่ยนความหมายของฉากนั้นไปโดยสิ้นเชิงอ่ะ แล้วองค์ประกอบมหัศจรรย์อื่นๆล่ะครับ อย่างพลังของอูลิเซส หรือส้มที่มีเพชร
องค์ประกอบเหล่านั้นก็ทำหน้าที่เสริมแก่นเรื่องเช่นกันค่ะ พลังของอูลิเซสที่เปลี่ยนสีแก้วได้ มันอาจจะสื่อถึงความรักที่ดูเหมือนจะมีพลังเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ได้ แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่การเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างของการกดขี่จริงๆ
อืม
ส่วนส้มที่มีเพชรอยู่ข้างในมันคือภาพของความหวังจอมปลอม หรือความงามที่ซ่อนอยู่ในความธรรมดา ซึ่งอูลิเซสพยายามจะใช้มันเพื่อซื้อเอเรนดิราแต่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จ
มีเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับชื่อที่อูลิเซสตั้งให้เธอ
ใช่ค่ะ เขาเรียกเธอว่าอาริตเนเรหรืออาริตเนเรซึ่งถ้าดูเผินๆ มันก็คือการสะกดชื่อเอเรนดิราย้อนกลับ
ครับ
แต่ที่มันตลกร้ายกว่านั้น คือคำว่าอาริตในภาษาสเปนมีความหมายว่าแห้งแล้ง
โอ้โห
ซึ่งมันช่างย้อนแย้งและน่าเศร้า เพราะเขาตั้งชื่อคนที่เป็นตัวแทนของธรรมชาติ ผู้ให้กำเนิดชีวิตว่าความแห้งแล้งโดยไม่รู้ตัว
นี่มันเป็นความตลกร้ายสไตล์มาเกสจริง ๆ เลยนะครับ เหมือนเขาชอบเล่นกับคำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ทำให้นึกถึงชื่อตัวละครในร้อยปีแห่งความโดดเดี่ยวเลย ที่ตั้งชื่อซ้ำๆกันจนเรางงไปหมด
เป็นลายเซ็นของเขาเลยค่ะ ซึ่งมันก็พาเราไปสู่ความขัดแย้งที่ซับซ้อนขึ้นในเรื่อง เพราะคนที่พยายามจะครอบครองเอเรนดิราไม่ได้มีแค่คุณย่าคนเดียว
ใช่ครับ ยังมีอีกสองกลุ่มที่เข้ามาพัวพันคือกลุ่มมิชชันนารีแล้วก็ตัวอูลิเซสเอง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาว แต่บทความก็ตั้งคำถามกับเจตนาของเขานะครับ
ถูกต้องค่ะ เรามาดูพวกมิชชันนารีก่อน พวกเขาลักพาตัวเอเรนดิราไปจากคุณย่า ตัดผมเธอ บังคับให้ใส่ชุดนักบวชและพยายามจะชำระล้างเธอให้บริสุทธิ์ บทความมองว่านี่คือการวิพากษ์อุดมการณ์ศาสนาแบบที่มองมนุษย์เป็นศูนย์กลาง หรือ anthropocentrics ที่มองว่าธรรมชาติเป็นสิ่งป่าเถื่อนที่ต้องถูกควบคุม จัดระเบียบและดัดแปลงให้อยู่ในกรอบคิดของมนุษย์
อืม
มันคือการช่วยชีวิตในรูปแบบของการบังคับให้เปลี่ยนตัวตนนั่นเองค่ะ
แต่กับอูลิเซสมันน่าจะต่างออกไปใช่ไหมครับ เขาดูจะรักเธอจริง ๆ นะ เขาเป็นคนเดียวที่เห็นคุณค่าในตัวเธอ
นั่นคือสิ่งที่เห็นในตอนแรกค่ะ แต่บทความชวนให้เรามองลึกลงไปอีก อูลิเซสถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่จะครอบครองเธอเช่นกัน เขาต้องการพาเธอหนีไปเพื่อตัวเอง แหล่งข้อมูลถึงกับตั้งคำถามที่น่าคิดมากว่า เจตนาของคุณย่ากับอูลิเซสแตกต่างกันจริงหรือ
อ่า
คนหนึ่งต้องการเธอเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อีกคนหนึ่งต้องการเธอเพื่อตอบสนองความปรารถนาส่วนตัว แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็มองเธอเป็นสิ่งของที่จะครอบครองเหมือนกัน แค่วิธีการต่างกันเท่านั้น
ซึ่งความคิดนี้มันก็ไปลงเอยที่ฉากการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมมาก อูลิซีสที่ดูเป็นเด็กหนุ่มใส ๆ กลับลงมือแทงคุณย่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเลือดสีเขียวนั้นสาดกระจายไปทั่วเต็นท์
ค่ะ และปฏิกิริยาของเอเรนดิราหลังจากนั้น คือจุดที่พลิกผันและน่าประหลาดใจที่สุดในเรื่อง แทนที่เธอจะโผล่เข้ากอดผู้ช่วยชีวิตที่เพิ่งปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระ เธอกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด
ครับ
เธอคว้าเสื้อกั๊กที่ทำจากทองคำของคุณย่า ซึ่งก็คือผลกำไรทั้งหมดที่ได้มาจากการขูดรีดร่างกายของเธอเอง แล้ววิ่งหนีหายเข้าไปในทะเลทราย ห่างจากทะเลและห่างไกลจากอูลิซีส และเรื่องก็จบลงดื้อๆด้วยประโยคที่ว่า และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของเธออีกเลย
เดี๋ยวนะครับ ผมว่าตอนจบนี่มันน่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ คือแทนที่เรนดีราจะเป็นอิสระแล้วเริ่มต้นใหม่ เธอกลับคว้าเงินที่ได้จากการถูกกดขี่แล้ววิ่งหนีไปคนเดียว มันเหมือนกับว่าสุดท้ายเธอก็ยังติดอยู่ในวงวนของการเอาตัวรอดด้วยวิธีเดิมๆหรือเปล่าครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วนี่คือชัยชนะในแบบของเธอ ผมไม่แน่ใจเลยว่าควรรู้สึกยังไงกับมัน
ความรู้สึกสับสนนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ Marquez ต้องการจะสร้างขึ้น และนี่คือจุดที่การสังเคราะห์มุมมองต่างๆ ที่เราคุยกันมาจะทำให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ในมุมมองเชิงนิเวศวิพากษ์บทความของโทมัส สรุปตอนจบนี้ไว้อย่างคมคายว่า แม่พระธรณีได้กลับคืนสู่พื้นที่ที่ไร้มนุษย์ เพราะเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเธอไม่สามารถเติบโตได้ในที่ที่มนุษย์ยังคงอยู่และใช้อำนาจครอบงำเธอ
อ๋อ
มันเป็นตอนจบที่เตือนสติ และอาจจะมองได้ว่าเป็นการเกลียดชังมนุษย์ หรือ misanthropic อยู่หน่อยๆ
หมายความว่าธรรมชาติเมื่อเป็นอิสระจากการกดขี่รูปหนึ่งก็คือ การขูดรีดของคุณย่า ก็รีบวิ่งหนีจากการควบคุมอีกรูปแบบหนึ่งทันที ก็คือความรักที่ต้องการครอบครองของอูลิเซสอย่างนั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้อาจจะกำลังบอกเป็นนัยว่า ธรรมชาติไม่สามารถรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้ภายใต้อุดมการณ์ใด ๆ ของมนุษย์เลย ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ที่เลวร้ายอย่างชัดเจน หรือแม้แต่อุดมการณ์ที่ดูเหมือนจะดีงามอย่างความรัก แต่มีความต้องการครอบครองแฝงอยู่ ธรรมชาติเลือกที่จะเป็นอิสระจากมนุษย์โดยสิ้นเชิง
ฟังดูสิ้นหวังเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นมุมมองที่ทรงพลังมาก สรุปแล้วเรื่องราวของเอเรนดีรา ก็คือคำอุปมาเชิงนิเวศที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการขูดรีดธรรมชาติของมนุษย์ และการใช้สัจจนิยมมหัศจรรย์ก็ไม่ได้เป็นแค่ลูกเล่นแพรวๆ แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้การวิพากษ์วิจารณ์ความเป็นจริงมันเจ็บแสบและตราตรึงใจขนาดนี้
ถูกต้องค่ะ และเพื่อทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ แหล่งข้อมูลจากบทความของกุรวาตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจมากเกี่ยวกับตอนจบที่ปลายเปิดนี้ เขาเสนอว่า Marquez อาจจะกำลังบอกเป็นนัยว่า ในสภาวะที่ไม่มีสถาบันหรือโครงข่ายทางสังคมใด ๆ ที่จะปกป้องผู้ที่อ่อนแอได้ ผู้ช่วยให้รอดที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวก็คือความมหัศจรรย์
หมายความว่ายังไงครับ
มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามค่ะว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยระบบการขูดรีดที่ดูเหมือนจะไม่มีทางหนีพ้นได้ด้วยเหตุผลหรือกฎหมาย ทางรอดที่แท้จริงอาจเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือตรรกะเหตุผลอย่างนั้นหรือ หรือบางทีการกระทำสุดท้ายของเอเรนดิล่าที่วิ่งหนีไปพร้อมกับรายได้ของเธอเอง อาจจะสื่อถึงการปลดปล่อยในรูปแบบหนึ่ง
อื
นั่นคือการปฏิเสธผู้ช่วยให้รอด และระบบทุกชนิดโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจของคุณย่า ระบบศาสนาของมิชชันนารีหรือแม้แต่ระบบความรักโรแมนติกของอูลิเซส เธอเลือกที่จะไม่เป็นหนี้บุญคุณใครอีกต่อไป แล้วออกไปเผชิญโลกด้วยต้นทุนที่มาจากความเจ็บปวดของเธอเอง นั่นอาจจะเป็นอิสรภาพที่แท้จริงในโลกอันโหดร้ายของเธอก็เป็นได้
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและน่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับว่า อิสรภาพที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้เวลาของ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตก็หมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ